ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี่คือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของการรวมกองยาวคณะกองยาวมากที่สุดนะครับในภาคอีสานถึงหกสิบ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยหกสิบปีเมืองมหาสารคามนะครับว่าบรรยากาศในวันนั้นนะครับ วันที่
คณะครับวันนี้
ยี่สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มากมายเหลือเกินครับและพวกเขาพร้อมใจกันที่จะสืบสานรักษาวัฒนธรรมนะครับ
นะครับที่ ที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามครับไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ใน ประเพณีกองยาวซึ่งถือว่าเป็นนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีและในเรื่องนะครับการเล่นดนตรีอันดับหนึ่งนะครับของนะครับประเทศไทยนะครับจะต้องอยู่ที่มหาสารคามนั่นเองครับนะครับวันนี้กราบขอบคุณพ่ออย่างสูงด้วยนะครับแล้วก็นอกจากวันนี้ครับจะมีการแสดงกลองยาว
โดยในวันนี้นะครับก็จะมีกลองยาวกว่า หกสิบ คณะนะครับ ก็จะร่วม ประชันเสงกลองกันนะครับ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามครับ ตอนนี้น้องๆก็เตรียมตัวนะครับ ทุกคณะนะครับก็จะมีการจัดเป็นกลุ่มๆนะครับ แล้วก็เตรียมกลองนะครับสำหรับเรียกคณะกรรมการรอเข้าไปประกวดประชันเสียงกลองเป็น คู่เป็นคู่นะครับ
การแสดงกลองยาว ถือว่าเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของจังหวัดมหาสารคามครับนางรำนางฟ้าทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน คนครับ เอาขอเสียงนางฟ้าทั้งหมดหน่อยแล้ว นี่คือพลังของเราครับชาวมหาสารคามครับ ขอบคุณอีกครั้งครับไปยังโรงเรียนสารคามพิทยา
ทีมกองยาวนะครับถ้าพร้อมแล้วขอให้ตั้งตั้งรอเลยนะครับตั้ง ตั้งรอตั้งรอเป็นวงเป็นวงเลยนะครับ
ขออนุญาตพี่โจพี่พอแล้วนะครับว่าจะในส่วนของการโชว์ตรงนี้เราจะเตรียมความพร้อมที่จะมอบรางวัลก่อนและก็ขบวนอัตลักษณ์จะเข้าตอนที่ท่านประธานเดินทางมาถึงนะครับโอเคตอนนี้ขออนุญาตให้พี่โจแล้วก็ได้จัดเตรียมในส่วนของกลองยาวที่จะร่วมในพิธีเปิดแล้วก็นักมวยลำแม่ไม้มวยไทยนะครับ ขออนุญาตต้อนรับท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศของการประกอบพิธีเปิดเฉลิมฉลองวาระหนึ่งร้อยหกสิบปีจังหวัดมหาสารคามงานออนซอนกลองยาวชาววาปีปทุมด้วยนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาสารคามเราเดินทางมาถึงปีที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับนะวันนี้เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองและก็ร่วมกันภาคภูมิใจ ในความเป็นลูกหลานชาวมหาสารคามเราไปถึงพี่น้องที่เดินทางมาที่มหาสารคามไม่ว่าจะเรียนศึกษาเรียนประกอบอาชีพนะครับท่านก็คือส่วนสำคัญในการที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองมหาสารคามให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้เข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญวันนี้ทางจังหวัดมหาสารคามได้รับเกียรติจากท่านดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะได้ทำหน้าที่เป็นประธานในการประกอบ พิธีเปิดและก็จะได้เฉลิมฉลองหนึ่งร้อยหกสิบปีวันนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน นางรำนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นางรำ หนึ่งพัน หกร้อย แม่ไม้มวยไทยนะครับแล้วก็หกสิบคณะกองยาวที่จะมาร่วมเสงกองนะครับนะทุกทุกท่านล้วนเป็นตัวแทนของมหาสารคาม สามแสนแปดหมื่น นะครับ เก้าแสนแปด เก้าแสนสามหมื่นคนนะครับของชาวมหาสารคามที่จะเป็นตัวแทนในการร่วมเฉลิมฉลองนะครับกิจกรรมดีๆกิจกรรมสำคัญในวันนี้นะครับนะแล้วก็วันนี้เวลานี้นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจนะครับความร้อนก็สุดท้ายก็ละลายหายไปนะครับเพราะที่หลวงท่านโปรยปลายสายฝนมาให้เราได้ชุ่มฉ่ำนะครับชื่นใจนะครับมองไปทางไหนก็มาทั้งเลยลูกหลานชาวมหาสารคามที่จะได้มาร่วมในกิจกรรมที่สำคัญนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังท่านที่จะรับรางวัลนะครับ คนดีศรีเมืองนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าส่วนราชการเรียนเชิญที่บริเวณเก้าอี้รับรองที่เต็นท์ฝั่งทางด้านบ้านพักท่านอัยการจังหวัดนะครับนะฝั่งทางด้านบ้านพักท่านอัยการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการส่วนท่านผู้มีเกียรติที่ได้เรียนเชิญไว้นะอยู่บนเวทีนะครับหัวหน้าส่วนราชการที่ได้เรียนเชิญไว้ที่บนเวทีได้จัดเก้าอี้รับรองไว้ให้ท่านเรียบร้อยนะครับพร้อมท่านผู้บริ
ไว้ให้ขบวนอัตลักษณ์ออกนะครับ นักมวยครับชิดซ้ายชิดขวาก่อนนะครับลูก
ท่านพี่โจครับท่านรัฐมนตรีช่วยครับผม
โอเค แล้วครับ โอเค ออกก่อนนะครับขอขอทางก่อนนะครับน้องๆนักมวยรู้แล้วนะครับว่าตัวเองอยู่จุดไหนนะครับ
ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้คือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของการรวมกองยาวคณะกองยาวมากที่สุดนะครับในภาคอีสานถึงหกสิบคณะครับวันนี้มากมายเหลือเกินครับและพวกเขาพร้อมใจกันที่จะสืบสานรักษาวัฒนธรรมนะครับใน ประเพณีกลองยาวซึ่งถือว่าเป็นนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีและในเรื่องนะครับการเล่นดนตรีอันดับหนึ่งนะครับของนะครับประเทศไทยนะครับจะต้องอยู่ที่มหาสารคามนั่นเองครับนะครับวันนี้กราบขอบคุณท่านอย่างสูงด้วยนะครับแล้วก็นอกจากวันนี้ครับจะมีการแสดงกลองยาว แผ่นดินงามสมบูรณ์สุขสงบ วันนี้ครบหนึ่งร้อยหกสิบปีแห่งสมัย ขอต่อเติมฉลองปีกองชัย ด้วยบทเพลงมวยไทยในแผ่นดิน ขอสืบสานศาสตร์ศิลป์คู่เมืองบ้าน ให้ลูกหลานบ้านเฮาเฝ้าทวี
สักห้านาทีเพื่อให้นักแสดงได้เตรียมตัวด้านหลังนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางด้านหน้านะครับถ้า มี เรียกว่าเดี๋ยวนักเดี๋ยวนักเรียนนะครับลูกๆอาจจะเดิน